ชุมชนตลาดรังสิตชุมชนชูชาติแล้วก็อีกหนึ่งชุมชนถูกน้ำล้อมสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องคุณจุธารัตน์บรรเจิดผู้สื่อข่าวของเราก็จะรายงานสดมาจากตลาดรังสิตนะครับเชิญครับคุณจุธารัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณธีระคุณรัชนีวันคะตอนนี้นะคะ สถานการณ์ในตลาดรังสิตขณะนี้กำลังอยู่ในภาวะวิกฤตทีเดียวค่ะ
ค่ะ
หลังจากเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ มีน้ำทะลักมาจากทางด้านหลังของตลาดค่ะ เข้ามาจากทางมูลนิธิไต้ฮงกงนะคะ ด้านหลังของตลาด เพราะว่าถัดออกไปจากตลาดรังสิตเนี่ยค่ะ จะเป็นชุมชนตลาดล่างแล้วก็ชุมชนริมทางรถไฟนะคะ ที่ตอนนี้ทั้งสองชุมชนมีน้ำท่วมสูงประมาณสองเมตรแล้วค่ะตรงนี้นะคะกระสอบทรายของตลาดรังสิตแล้วก็กำแพงที่กั้นไว้เอาไม่ไหวนะคะทำให้น้ำเริ่มที่จะไหลทะลักเข้ามาด้วยความแรงพอสมควรทีเดียวค่ะ เข้ามายังในตลาดรังสิตนะคะสำหรับสถานการณ์ของตลาดรังสิตตอนนี้ก็คือ น้ำเนี่ยสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะคะส่วนในส่วนที่ต่ำที่สุดของตลาดตอนนี้ก็เกือบมิดมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
ค่ะเอ่อเท่าที่คุณจุฑารัตน์ตรวจสอบปักหลักอยู่ที่นี่ปริมาณน้ำแต่ละวันแตกต่างกันเพิ่มขึ้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้โหวันนี้น้ำมาเยอะทีเดียวค่ะจากเมื่อวานนะคะที่ได้มาลงพื้นที่ของตลาดรังสิตนี่จะมีบางซอยที่น้ำยังไม่ท่วมนะคะยังสามารถสกัดไว้ได้แต่คือตอนนี้นี่คือท่วมทั้งตลาดแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ
ครับ
ในส่วนืในส่วนต่ำที่สุดก็คือต้องมีน่องละค่ะถึงระดับน่องตรงนี้นี่ชาวบ้านก็กลัวกันนะคะว่าทางเทศบาลค่ะได้ประกาศออกเสียงตามสายให้ชาวบ้านมาช่วยกันทำกระสอบทรายค่ะเพราะว่าหากจะไม่มาช่วยกันเนี่ยจะทำให้น้ำในชุมชนตลาดรังสิตสูงถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
ม
ครับเลียบทางรถไฟนี่เป็นคลองเปรมประชาเป็นคลองอะไรครับ
เป็นคลองเปรมประชากรค่ะน้ำที่มาทั้งหมดตอนนี้คือมาจากเปรมประชากรอย่างเดียวเลยค่ะ
คลองเปรมนะครับอืม ครับ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้เมื่อสักวันสองวันยังไม่เข้าตลาดวันนี้เข้าไปหรือยังนะฮะ
เมื่อวันสองวันนี้นะคะจะเข้าท่วมบริเวณของชุมชนริมทางรถไฟใช่ค่ะแล้วก็บริเวณของตลาดล่างนะคะแต่ตอนนี้ทั้งสองชุมชนคือท่วมสองเมตรแล้วก็เอาไม่อยู่แล้วค่ะตอนนี้เริ่มทะลักเข้ามาในตลาดรังสิตนะคะตรงนี้เนี่ย
ชุมชน ฮะ ครับ ครับ ครับแล้วตอน
ค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการประกาศให้ปิดถนนด้านหลังของตลาดรังสิตเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังมีเจ้าหน้าที่ทหารเข้ามาเพื่อช่วยกันทำกระสอบทรายเป็นแนวสกัดนะคะแต่จากที่เห็นตอนนี้นะคะสกัดก็มีการรั่วอยู่หลายจุดนะคะแล้วก็น้ำก็กำลังทะลักเข้าไปในตลาดแบบค่อนข้างแรงทีเดียวอะค่ะ
ครับ ครับ ชาวบ้านชาวช่องทำไงครับอพยพหรือว่าขนย้ายกันยังไงครับ
ตอนนี้ยังไม่อพยพค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะมีการเตรียมการคือนำอิฐบล็อกอะค่ะมาก่อทำกำแพงที่หน้าบ้านไว้เกือบทุกบ้านแล้วนะคะแต่บางบ้านก็คือที่ไม่ทำจากการไปสอบถามก็คือบอกว่าทำใจแล้วค่ะเพราะว่าจากดูสถานการณ์นะคะด้านหลังตลาดตอนนี้สองเมตร
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ด้านหน้าถนนรังสิตปทุมธานีก็คือท่วมจนรถเล็กนี่ผ่านไม่ได้แล้วนะคะ
อืม
ถัดออกไปที่สองร้อยปีห่างกันแค่ถนนกั้นนะคะ
อ่า
ฮะ
ตรงนั้นถึงระดับอกแล้วค่ะตรงนี้ชาวบ้านก็คิดว่าอาจจะท่วมในวันนี้พรุ่งนี้อะค่ะ
ครับ ครับอีกด้านหนึ่งก็ติดพหลโยธินตรงฟิวเจอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะตรงนั้นก็มีการ
สถานการณ์เป็นไงครับตรงจุดนั้นครับ
ค่ะสำหรับถนนตรงพหลโยธินตรงนั้นนะคะน้ำก็ยังมีระดับสูงอยู่ค่ะสูงประมาณเดียวกับเมื่อวานนี้นะคะตรงสะพานกลับรถตรงนั้นก็ยังถูกปิดอยู่ใช้การไม่ได้ค่ะไม่สามารถจะระบายน้ำไปทางไหนได้เลยนะคะตอนนี้
อืม ครับ
ค่ะชาวบ้านเองได้รับคำแนะนำจากหน่วยงาน
อืม
ที่เข้ามาดูแลบ้างไหมคะว่าถ้าหากน้ำท่วมแบบนี้นั้นจะต้องรับฟังข้อมูลข่าวสารยังไงปฏิบัติตัวกันยังไงอะค่ะ
ค่ะสำหรับชุมชนตลาดรังสิตนะคะจะมีการประกาศทางเสียงตามสายตลอดทุกสี่ชั่วโมงประกาศสถานการณ์น้ำตอนนี้นะคะแต่จากที่ฟังที่ประกาศนะคะตอนนี้คือไม่ได้ประกาศให้เตรียมตัวรับมืออะไรแต่ว่าประกาศให้ชาวบ้านช่วยกันออกมาทำกระสอบทรายค่ะเพราะว่าน้ำที่ตอนนี้มาเร็วเหลือเกินค่ะทำให้กำลังชาวบ้านแล้วก็อาสาสมัครที่ทำอยู่รวมถึงทหารตอนนี้เร่งทำกันไม่ทันนะคะ
ค่ะ อืม
ครับบริเวณทางรถไฟที่ติดกับคลองเปรมเป็นไงบ้างครับ ท่วมหมดหรือยังครับ
บริเวณริมริมทางรถไฟตอนนี้ไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
ไปหมดแล้วนะครับอืม
ชาวบ้านแถวนั้นคืออพยพเข้ามาอยู่ในโรงเรียนในฝั่งของตลาดรังสิตเรียบร้อยแล้วค่ะสองร้อยหลังคาเรือนแล้วก็บริเวณของตลาดล่างนะคะอีกสองร้อยหลังคาเรือนตอนนี้ก็ออกมาหมดแล้วค่ะ
ครับ อืม ฮะ
คุณธีระคุณรัชนีวันคะตอนนี้นะคะได้เกิด คันกั้นน้ำแตกค่ะที่บริเวณหน้าศาลเจ้าไทยฮงกงขณะนี้เลยนะคะ
ครับ
น้ำปริมาณมากค่ะตอนนี้กำลังไหลทะลักออกมาเข้ามายังตลาดรังสิตแรงมากเลยนะคะตอนนี้
ครับ
ค่ะนี่เป็น
ตอนนี้กำลังทหาร
โอ้โห
บรรยากาศภาพสดๆนะคะที่คุณจุฑารัตน์เองนะคะถ่ายภาพมาให้เราเห็นนะคะ
โอ้โห
คุณจุฑารัตน์เชิญเลยค่ะบรรยายต่อเลยค่ะสถานการณ์ตอนนี้เราก็เห็นภาพไปกับคุณจุฑารัตน์ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะตอนนี้น้ำแรงมากทีเดียวนะคะไหลมาจากทางด้านหลังที่เห็นคือศาลเจ้ามูลนิธิไทยฮงกงนะคะด้านหลังศาลเจ้าค่ะเป็นน้ำที่ปริมาณสูงถึงสองเมตรจากตลาดล่างนะคะตอนนี้กำลังเจ้าหน้าที่ทหารบกทหารอากาศกำลังเร่งมาที่จุดเกิดเหตุทันทีนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้โหฝั่งตรงข้ามที่ตรงข้ามบริเวณที่เกิดเหตุนี้ก็เป็นร้านค้าของชาวบ้านนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ไม่มีการป้องกันไม่มีการทำแนวกระสอบทรายแต่อย่างใดเพราะว่าจากที่ฟังจากประกาศคิดว่าจะมาในคืนนี้พรุ่งนี้ไม่คิดว่าจะมาในวันนี้นะคะ
อืม
อ๋อ
โอ้โหคุณรัชนีวันคุณธีระคะตอนนี้น้ำขึ้นสูงมากทีเดียวนะคะน้ำมาแรงจากตะกี้ที่ดิฉันยืนสัมภาษณ์อยู่บนร้านค้านี่อยู่ประมาณระดับตะตุ่มนะคะตอนนี้ขึ้นมาถึงน่องภายในระยะเวลาไม่กี่วินาทีเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตรงตรงนี้พยายามเห็นคนพยายามเอาช่วยกันเอากระสอบทรายไปกั้นอยู่นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะตรงนี้เป็นกำลังทหารจากกองทัพอากาศนะคะเร่งระดมกำลังเข้ามาแล้วก็เห็นชาวบ้านนะคะรีบมาดูที่เกิดจุดเกิดเหตุแล้วค่ะ
ครับ
ตรงนี้กระสอบทรายเมื่อสักครู่นี้นะคะมีการใช้กระสอบทรายไปเยอะพอสมควรใน
จุดนี้
ค่ะ
การอุดน้ำทางฝั่งด้านขวาที่ค่อยๆไหลเข้ามานะคะทำให้ตอนนี้กระสอบทรายก็เริ่มจะเหลือน้อยแล้วด้วยนะคะ
อืม
ครับ
แต่ว่าแนวที่แตกตอนนี้ค่อนข้างกว้างทีเดียวค่ะไม่ทราบว่าจะคุมสถานการณ์ได้อยู่หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ครับคุณจุฑารัตน์ช่วยอธิบายนิดนึงว่าด้านที่น้ำเข้ามาหลังจากศาลเจ้าเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องมาจากคลองเปรมเข้ามาเยอะไหมครับ
ค่ะ
ออกเข้ามาพอสมควรค่ะก็คือถัดจากคลองเปรมตอนนี้ชุมชนสองชุมชนที่บอกว่าตอนนี้สูงสองเมตรแล้ว
ครับ
ค่ะ
ชุมชนตอนนี้ที่ที่ฉันอยู่นะคะคือตลาดรังสิตนะคะที่เป็นเหลืออยู่ชุมชนแห่งเดียวค่ะที่ยังน้ำไม่ท่วมอยู่ในขณะนี้นะคะ
อื
แต่แต่สถานการณ์ตอนนี้คือเข้ามาเยอะมากๆแล้วนะคะน้ำค่อนข้างแรงทีเดียวค่ะ
ม ค่ะ
ตอนนี้สูง ครึ่งครึ่งล้อครึ่งล้อมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
ค่ะ คุณจุฑารัตน์ถ้าเปรียบเทียบกับน้ำที่อยู่ด้านนอกที่กำลังทะลักเข้ามากับน้ำที่คุณจุฑารัตน์อยู่นั้น ความสูงมันต่างกันยังไงบ้างคะ
น้ำข้างนอกที่ทะลักนะคะตอนนี้ชาวบ้านบอกว่า ท่วมล้นถึงระดับศีรษะนะคะ
โอ้
ค่ะสูงสูงทีเดียวค่ะระดับที่สูงที่สุดสองเมตรแต่ว่าระดับบ้านชาวบ้านปกตินี่ก็คือเลยไหลขึ้นมาแล้วอะค่ะ
ค่ะ อ
ครับ
ื
ค่ะแล้วก็กำลังทะลักเข้ามาในส่วนของ
ม
ชุมชนตลาดรังสิตชุมชนตลาดสุชาติแล้วก็ชุมชนตลาดคนพักตอนนี้เป็นแค่สามชุมชนที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ถูกท่วมนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ค่ะน้ำคือไหลมาจากทุกทิศทุกทางนะคะทั้งจากด้านหลังบริเวณศาลเจ้าแล้วก็จากทางถนนรังสิตปทุมธานีนะคะที่ตอนนี้ก็ทะลักเข้ามาด้วยเช่นกันแต่คือภาพตอนนี้คือภาพบริเวณศาลเจ้านะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ
คันกั้นน้ำที่ทำจากกระสอบทรายตรงนี้เราทำกันมาหลายวันแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ คงจะเกิดการทรุดตัวกันค่ะเพราะว่าวันนี้ปริมาณน้ำมาเยอะแล้วก็มาแรงทีเดียวค่ะ
ครับ ไอ้นี่ตรงจุดนี้ใกล้ๆกับอู่จอดรถเมล์หรือเปล่าฮะใช่ไหมฮะ
อันนี้อยู่ด้านหลังของอู่ต่อรถเมล์นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อู่ต่อรถเมล์
ครับ
ค่ะ
คืออยู่ด้านหน้าแต่ว่าเมื่อวานที่ดิฉันผ่านคืออู่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ถูกน้ำท่วมนะคะคือเป็นแค่
ฮะ
อืม
น้ำเจิ่งๆค่ะแต่
ค่ะ
อืม
สำหรับวันนี้นี่คือระดับที่ต่ำที่สุดคือเข่าแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม หมายความว่าถ้าเกิดเอาไม่อยู่เนี่ยน้ำเข้ามาในระนาบเดียวกับข้างด้านนอกที่กันเอาไว้เนี่ยก็จะถึงคอโดยประมาณใช่ไหมครับ
อะไรนะคะขอขอขออภัยค่ะ
ถ้าน้ำถ้าถ้าน้ำระดับเท่ากับด้านนอกที่พยายามกันเอาไว้อยู่ถ้ากันไม่อยู่ตรงจุดนี้เนี่ยหมายความว่าในตลาดเก่ารังสิตเนี่ยน้ำจะขึ้นระดับถึงคอเลยใช่ไหมครับ
ถ้ากันไม่อยู่ตอนนี้เชื่อว่ามีหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรอย่างที่ทางเทศบาลได้ประกาศแน่นอนค่ะ
โอ้
ค่ะคุณจุฑารัตน์ตอนนี้มันแตกกี่จุดแล้วคะ
อ๋อตอนนี้แตกจุดเดียวนะคะแต่ว่าแตกเป็นแนวยาวทีเดียวนะคะบริเวณหน้าศาลเจ้า
อ๋อยัง ค่ะ
เอ่อน้ำค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะตอนนี้
อ๋อเห็นเอากระสอบทรายมาเสริมเพิ่มเติมกันพอพอจะอุดอยู่ไหมคะเท่าที่ตลอดที่ทำมาพักประมาณ สามสี่ นาทีเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เริ่มอุดได้บางส่วนแล้วนะคะน้ำ
อืม
ค่ะ
เริ่มจะเบาลงแล้วค่ะแต่ว่า
อืม
กระสอบทรายที่ใช้เวลาขนจากทางศูนย์ที่ทำกระสอบทรายด้านของบริเวณประตูน้ำจุฬาลงกรณ์มายังบริเวณหน้าศาลเจ้าตอนนี้เนี่ยทำได้อย่างล่าช้าทีเดียวค่ะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
จะต้องใช้รถขนปูนนะคะที่มีสองล้อนะคะแล้วก็ใช้คนค่อยๆเข็นมาได้ทีละสิบกระสอบสิบห้ากระสอบแล้วก็แต่ก็กำลังเร่งมือกันอยู่นะคะตอนนี้ไม่ทราบว่าจะทันไหมแต่ว่า
อืมอืม ฮะ ครับ
อืม
ปริมาณน้ำก็ก็ได้ลดลดความแรงลงมาแล้วค่ะ
ค่ะคุณจุฑารัตน์ให้กล้องกลับเข้าไปจุดที่น้ำทะลักเข้าเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งหน่อยสิคะ
อืม
ตอนนี้กล้องเองก็
เนี่ยฮะบริเวณศาลเจ้าที่จุดที่เมื่อกี้น้ำพุ่งออกมาแรงนะตอนนี้เจ้าหน้าที่โชคดีคุณรัชวัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือมีเจ้าหน้าที่ทหารอยู่ตรงจุดนั้นพอดีเนี่ยนะครับเพื่อที่จะพยายามสร้างคันดินเนื่องจากกระสอบทรายเนื่องจากก่อนหน้านี้ทางเทศบาลเนี่ยได้ประกาศเตือนว่าอาจจะน้ำเนี่ยคืนนี้แต่ว่านี่มาเร็วกว่ามาเร็วกว่ากำหนดนะฮะแล้วก็พังลงมาจังหวะที่คุณจุฑารัตน์เนี่ยกำลังรายงานให้กับเราได้ทราบอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะวิธีการก็คือเมื่อสักครู่จะเห็นว่ามีการนำกระสอบทรายมาอีกหนึ่งคันรถนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็รีบถมลงไปในจุดที่น้ำทะลักเข้ามาด้วยนะคะแต่ว่าแหมเห็นแบบนี้แล้วดิฉันเองบอกว่าที่นี่จุดเสี่ยงเยอะ
ฮะ ครับ
เพราะว่าความอ่อนไหวของกระสอบทรายเองหรือว่าถ้าหากเกิดทะลักกันแบบเมื่อที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วหลายจุดเองอาจจะทำให้การป้องกันยากด้วยนะคะ
ครับ ครับคุณจุฑารัตน์ครับนอกจากจุดตรงศาลเจ้าเนี่ยทางเทศบาลเขาประกาศเตือนจุดไหนว่าเป็นจุดอ่อนไหวที่อาจจะพังทลายได้อีกครับ
โอ้ตอนนี้กระสอบทรายล้อมตลาดรังสิตไว้หมดเลยค่ะ
อ๋อเพราะ
ค่ะ
เพราะว่าได้มี
นั้นเสี่ยงทุกจุด
ใช่ค่ะเพราะว่าบริเวณหน้าถนนทุกซอยก็คือน้ำทะลักจากรังสิตปทุมเข้ามาเช่นกันนะคะก็เลยกันปากซอยทางเข้าตลาดด้านรังสิตปทุมทั้งทุกซอยเลยนะคะก็ดูจะเอาไม่ไหวเหมือนกันแล้วค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยทางของหน้าศาลเจ้า
ค่ะ
จะเห็นว่าทหารนะคะได้ทำกำแพงมนุษย์ขึ้นนะคะเพราะว่ากระสอบทรายนั้นมาช้านะคะก็เลยเอาตัวบังน้ำไว้ก่อน
โอ
แต่ตอนนี้
้
อืม
มีรถกระบะนะคะนำกระสอบทรายมาเป็นนับร้อยถุงแล้วนะคะ
ครับ
ก็มีชาวบ้านแล้วก็ทหารเร่งมือกันมากทีเดียวนะคะตอนนี้
ครับ จุดที่นำกระสอบทรายมาเนี่ยยังยังเหมือนกับมีมี standby เอาไว้มากน้อยแค่ไหนฮะ
อ๋อก็ผลิตวันหนึ่งได้เป็นหมื่นถุงนะคะก็
ครับ
ค่ะ
ยังผลิตกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ก็ใช้วันหนึ่งก็เป็นหมื่นถุงเหมือนกันนะคะ
อ๋อแต่ก็อืม ฮะ อืมนี่ครับ
ตอนนี้ก็เข้าไปจุดที่มีการซ่อมแซมนะคะก็ทางเจ้าหน้าที่ทหารเองก็พยายามเร่งมือกันอย่างเต็มที่นะคะ
ฮะ
พยายามเอากระสอบทรายเข้ามาเสริมความหนาของเอ่อคันที่ทำด้วยกระสอบทรายนี้เพื่อป้องกันที่จะน้ำนั้นทะลักเข้ามา
อืม
คือที่นี่อย่างที่คุณจุฑาจุฑารัตน์บอกนะคะว่าชุมชนหลายแห่งตอนนี้มิดกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คนในตลาดรังสิตพยายามดูแลป้องกันก็คือไม่ให้น้ำทะลักเข้าท่วมมาบริเวณในพื้นที่ใกล้ตลาด
ครับ
นะคะที่เป็นเอ่อเขตเศรษฐกิจนั้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นวินาทีต่อวินาทีทีเดียวนะคะ ที่เรานำภาพบรรยากาศสดๆที่เกิดเหตุการณ์น้ำทะลักเข้าบริเวณตลาดรังสิตมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะแต่ว่าบางจุดเองน้ำก็ยังคงไหลเข้ามาด้วยนะคะ
ครับ นี่ฮะเป็น ครับ ครับคุณจุฑารัตน์ ตอนนี้เราก็เห็นภาพไปด้วยเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ยืนสองฝั่งของทางกระสอบทราย นะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยน้ำค่อนข้างที่จะลึกมากก็คือฝั่งด้านนอกที่น้ำไหลเข้ามาใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นบริเวณของศาลเจ้านะคะ ที่ด้านหลังศาลเจ้าเนี่ยจะสูงสองเมตรแล้ว
อืม
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการทำกระสอบทรายกั้นเอาไว้ แล้วก็มีกำแพงปูนบางส่วนกั้นเอาไว้ค่ะ แต่จากการที่เห็นว่าน้ำทะลักเข้ามาด้านหน้าศาลเจ้าแล้วก็ลงมาถึงตลาดนะคะ เป็นเพราะว่ากระสอบทรายที่ทำไว้ด้านหลังนั้นรับไม่ไหวอีกต่อไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ก็สามารถควบคุมได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ น้ำเริ่มจะไหลช้าลงเรื่อยๆทำให้ระดับน้ำที่ตรงที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เริ่มเอ่อเป็นซึ่งเป็นพื้นที่สูงด้วยนะคะ เริ่มที่จะลดลงมาจากเมื่อสักครู่ที่บอกว่าอยู่ในระดับเข่าก็เริ่ม
อืม
ลดลงมาที่บริเวณระดับข้อเท้าได้บ้างแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่ทราบว่าด้านในตลาดที่ตอนนี้น้ำไหลไปรวมกันบริเวณของตรงกลางตลาดรังสิตตอนนี้จะสูงขนาดไหนแล้วอะค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับมี นอกจากการกั้นแล้วเนี่ย เครื่องสูบน้ำตรงนั้นมีเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
ตรงนี้ไม่มีเครื่องสูบน้ำเลยค่ะเพราะว่าไม่รู้จะสูบไปทางไหนนะคะใช่ค่ะ
ไม่มีนะใช้วิธีกั้นอย่างเดียว อืม
เครื่องสูบน้ำทั้งหมด สิบหก ตัวที่มีตอนนี้นะคะ คือติดตั้งอยู่บริเวณของประตูน้ำจุฬาลงกรณ์บริเวณด้านข้างศาลเจ้าค่ะเพื่อสูบน้ำจากคลองประยูรศักดิ์เข้ามายังภายในประตูน้ำนะคะ
ครับ
แต่บริเวณของตลาดนี้ไม่มีใครคาดคิดค่ะว่าน้ำจะเข้ามาก็เลยไม่มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำสักตัวเดียวเลยค่ะ
อืมครับดูสถานการณ์แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ
สถานการณ์ดีขึ้นค่ะ หากว่าไม่เกิดการรั่วรั่วทะลักของน้ำเข้ามาอีกนะคะตรงนี้คิดว่า
อืม ครับ
วันนี้น่าจะทรงๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่น่าเกินกว่าระดับหนึ่งเมตรค่ะ
ครับดูชาวบ้านชาวช่องก็ยังยังคงปักหลักกันอยู่นะครับดูสถานการณ์ช่วยๆกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็พยายามที่จะป้องกันนะคะ
ฮะ
ถ้าหากป้องกันไม่ได้พื้นที่นี้ใกล้ๆตลาดแห่งนี้ก็น่าจะถูกน้ำทะลักเข้าท่วมสูง
ครับ ครับคุณจุฑารัตน์ในในพื้นที่ในพื้นที่มี
อีกพื้นที่หนึ่งนะคะ
เหมือนกับเป็นผู้นำชุมชนหรือว่าทางผู้นำเทศบาลอะไรมาดูแลหรือยังครับ
มีค่ะ ตอนนี้เรามีผู้นำชุมชนของชุมชนตลาดสุชาตินะคะ ที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลยนะคะ ทั้งกลางวันกลางคืน
อืม
ก็มีการเรียกระดมชาวบ้านได้บางส่วนนะคะ ของชุมชนตลาดสุชาติ ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ๆกับตลาดรังสิตนี่แหละค่ะ เป็นพื้นที่ใกล้เคียงกันนะคะ ตอนนี้เกณฑ์ชาวบ้านมาได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ
อืม
แล้วก็เร่งบรรจุกระสอบทรายจากกระสอบทรายที่เคยเย็บแบบใช้เข็มเย็บนะคะตอนนี้
ครับเชือกผูก
เริ่มใช้เชือกมัดปากกันแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็เริ่มโยนโยนโยนเข้าไปนะคะ ตรงนี้นี่ก็อาจจะส่งผลให้เกิดการทะลักขึ้นอีกได้นะคะ หากว่ากระสอบทรายยังทำไม่แข็งแรงอะค่ะ
อืมก็ต้องแข่งกับเวลาเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดปล่อยน้ำมาเนี่ย
ค่ะ
รถเอากระสอบทรายมาก็จะวิ่งลำบาก
อืม
ต้องใช้รถใหญ่แล้วครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะแต่
ตอนนี้ยังพอใช้รถเล็กนำกระสอบทรายมาได้นะครับ
ค่ะแต่ก็ทางเทศบาลนะคะ ได้มีการประกาศขอความร่วมมือกับประชาชนที่จะเข้ามายังในพื้นที่ของชุมชนตลาดรังสิตตอนนี้นะคะ
ครับ ฮะ
ว่าขออย่าให้เอารถเข้ามาค่ะเพราะว่าจะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่นี่ล่าช้าลงไปอีกค่ะ
ครับ นี่เราเห็นเขาพยายามทำเป็นสองชั้นนะคุณจุฑารัตน์ครับ
ค่ะใช่ค่ะพยายามทำเป็นสองชั้นนะคะ
ฮะ
เมื่อสามวันที่แล้วคือมีชั้นเดียวค่ะ แต่ว่าเอาไม่ไหวนะคะ ตอนนี้
อืม
ต้องเสริมชั้นด้านล่างอีกชั้นหนึ่งนะคะ
อืมโหดูจากด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมเนี่ยนะครับจากหน้าจอโทรทัศน์เนี่ยคือบริเวณศาลเจ้าตอนนี้ถือว่า
ค่ะ
ขึ้นไปครึ่งอาคารอะนะครับก็น่าจะสักประมาณเมตรห้าสิบสองเมตรได้มั้งครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ขึ้นมาถึงเมตรห้าสิบแน่นอนค่ะ แต่หลังศาลเจ้าก็สูงกว่านี้แน่นอนค่ะ
อืมครับ ตอนนี้ชุมชนชุมชนหลังศาลเจ้านี่
ค่ะ
เข้ามาอยู่ข้างในหมดแล้วนะครับ มีตกค้างติดค้างบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ ทางด้านของชุมชนริมทางรถไฟนะคะ ตอนนี้อพยพมาอยู่ที่โรงเรียนทั้งหมด สองร้อย หลังคาเรือนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจากที่คุยกับชาวบ้านชุมชนตลาดล่างชุมชนตลาดล่างนะคะ ที่ติดกับบริเวณของศาลเจ้าเนี่ยค่ะ ด้านหลังศาลเจ้าก็คือบางส่วนยังอาศัยอยู่ภายในบ้านนะคะ เพราะว่าเป็นห่วงทรัพย์สินนะคะ
อืมถือว่าเป็นจุด
ค่ะก็คือ ค่ะสำหรับชุมชนตลาดล่างนะคะ ก็คือระดับที่ ระดับที่อยู่ได้นะคะ ก็คือเอ่อระดับของหัวไหล่อะค่ะก็คือ
ครับ
เอ่อชนบริเวณของหลอดไฟบนเพดานนะคะ บ้านที่ยังมีคนอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
ตลาดล่างนี่ห่างจากตลาดกลางไปมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋ออยู่ใกล้กันเลยค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับโอ้โห
ใช่ค่ะ อยู่ใกล้กันเลยค่ะ
ฮะ
ก็คือตอนนี้แค่แนวกำแพงปูน แล้วก็มีแนวกระสอบทรายกั้นไว้แค่นั้นล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าห่างมาจากคลองเปรมประชากรพอสมควรแต่ว่าน้ำเนี่ยน่าจะเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะน้ำทะลักมาตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็มาจากทุกทิศทางเช่นกันค่ะตอนนี้ทางตลาดรังสิตเนี่ยเรียกว่าเป็นเกาะก็ว่าได้เลยนะคะเพราะ
อืม
ครับ
ว่าตอนนี้ถูกล้อมไปหมดแล้วแล้วก็
เอาละครับ ครับ
ค่ะก็นำกระสอบทรายล้อมอีกชั้นหนึ่งนะคะ
ถ้าคุณ
ค่ะ
ครับถ้ามีโอกาสคุณจุฑารัตน์ลองพูดคุยกับทาง เทศมนตรีหรือว่าหน่วยงานปกครองนะครับแล้วก็มีรายงานความคืบหน้าเข้ามานะครับกรณีตอนนี้ถือว่าสถานการณ์น่าจะช่วยกันเอาอยู่นะฮะก็ประคับประคองกันไปก่อนนะครับ ครับมีอะไรเดี๋ยวรายงานมีรายงานความคืบหน้าเข้ามาแล้วกันครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นภาพสดๆมาจากบริเวณตลาดรังสิตนะครับเป็นตลาดเก่าที่รองรับน้ำมาจากคลองเปรมประชากรข้ามทางรถไฟมานะครับหลัง
ค่ะ
พื้นที่ใกล้ๆกับคลองเปรมประชากรตรงนั้นต้องบอกว่าเรียบร้อยไปหมดแล้วระดับน้ำสูงชาวบ้านอพยพกันมาแล้วนะครับแล้วก็มีการเตือนบริเวณตลาดเก่าบอกว่าให้ระวังในช่วงค่ำคืนนี้แต่ว่าไม่ทันการน้ำพังมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็มีความพยายามที่จะนำกระสอบทรายเนี่ยไปซ่อมแซมนะครับวางเป็นสองชั้นบริเวณศาลเจ้าเนี่ยแหละครับที่นะฮะชาวบ้านชาวช่องมาช่วยกับทางทหารกันยังเห็นภาพกันอยู่เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็ดูแล้วน่าจะเป็นจุดเฝ้าระวังอีกจุดหนึ่งนะคะที่ต้องใช้เวรยามในการเฝ้าระวังตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเพราะว่าถ้าคาดสายตาหรือว่าเกิดเหตุเมื่อสักครู่นี้แล้วเอาไม่อยู่เนี่ยดิฉันว่าแถวนี้ก็ไม่เหลือด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ฮะ นี่โชคดีถือว่าทำได้เร็วมากนะครับหลังจากที่รายงานเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเจ้าหน้าที่ระดมกำลังกับชาวบ้านช่วยกันนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามความคืบหน้าเรื่องของน้ำท่วมกันต่อครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ